สวัสดีครับ ผมทองม๊าด ทับถนนครับ วันนี้อยู่ที่หน้าบ้านเพลงพิณสตูดิโอครับผม วันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับ วันครูนะครับ เลยฤกษ์งามยามดี พาลูกศิษย์ลูกหาคนที่สอบผ่านทั้งสี่รายแล้ว มาขอใช้นามสกุลทับถนน มาเข้าเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผม นี่เป็นบ้านเล็กของน้องเพลงพิณนะครับผม เอาไว้ต้อนรับแขกนะครับ นี่ก็เป็นบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของผมที่ได้อบรมสั่งสอนมาร่วมปีกว่าๆ นะครับผม กว่าจะมาถึงวันนี้ได้ก็ไม่ธรรมดานะครับ นี่ นี่ก็สิเป็นช่วงทองเบส ทับถนนนะครับผม ครูทองเบสให้ความรู้การปฏิบัติตนอยู่ภายใต้บ้านทับถนนนะครับ ต้องมีกฎมีเกณฑ์ มีระเบียบในการดำเนินชีวิต หรือว่าการใช้ชีวิต การวางตัวเป็นศิลปินนะครับ นี่เพิ่นก็ได้อบรมสั่งสอนเพิ่มเติมขึ้นไปอีก ทุกคนที่มาในมื้อนี้ก็คือคนที่สำเร็จแล้วทุกรายนะครับผม ในบรรดาสี่รายอีกก็ยังบ่ทันจบ ก็ต้องไปเรียนเพิ่มเติมอีกนะครับผม การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด นี่คือเป็นก้าวหนึ่งที่สำเร็จ ถือว่าเป็นก้าวแรกของการเข้าสู่บ้านทับถนนนะครับผม แต่ว่าก็ต้องพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆ นะครับ บ่มีการสิ้นสุดนะครับ นี่ก็คือห้องพระที่ใช้รับลูกศิษย์นะครับผม เนื่องจากเป็นห้องที่บ่ใหญ่ ของมันหลายก็ต้องขึ้นมาทีละคนเอานะครับผม รับขันครู ฝากขันครูไว้ให้พ่อทองใสนะครับผม ดูแลรักษาลูกศิษย์ลูกหา นำตุ้มหุ้มเหลี่ยมลูกศิษย์สู่ผู้สู่คน ผู้ใดปฏิบัติดี ปฏิบัติบ่ดีให้พ่อบอก พ่อสั่ง พ่อสอนเอานะครับผม อันนี้เป็นน้องเทนนะครับผม ใช้เวลาเรียนมาแล้วเกือบน่าจะปีกว่าแล้วครับผม เห็นมายกขันอยู่นี่ มื้อนี้บ่แม่นว่าสิง่ายๆ นะครับผม ถ้าสิผ่านอุปสรรค ถ้าสิเดินทางมาถึงมื้อนี้ได้ บ่แม่นธรรมดานะครับ ต้องใช้ความอดทน มานะนะครับ ความฝึกฝน มีระเบียบวินัยต่อตัวเองนะครับ ตอนนี้ก็ให้เขียนชื่อนะครับ บางหันที่น้องเทนดีดพิณก็คือเพิ่นขอฟังท่อนคำเว้าปูปลาหลานนะครับผม สุ่มสอบแต่ละรายนะครับผม แล้วแต่เพิ่นสิสอบรายใดนะครับ บ่สามารถตั๋วกันได้ ว่าง่ายซะ ถ้าผ่านแล้วสามารถต้องสอบได้ทุกรายนะครับผม เพิ่นก็สิตั้งชื่อให้ มีเคล็ดการตั้งชื่อนะครับผม ตั้งชื่อแล้วก็ผูกเอาเป็นลูกศิษย์ลูกหานะครับผม อันนี้น้องข้าวปั้นครับผม เรียนมาแล้วประมาณ 2 ปีกว่านะครับ ต่อมาเป็นน้องโชยุนะครับผม ตอนนี้เรียนมาแล้วประมาณ 2 ปีกว่าๆ คือกันครับ น่าจะรุ่นเดียวกันกับข้าวปั้นครับผม
เอา พอแล้วละ เบิ่งแยงลูกนะ
ถ้าเห็นในคลิปกลองยาวน้องโชยุจะตามผมไปออกงานแทบทุกงานนะครับ ออกภาคสนามนำ แสดงว่าเพิ่นมีใจรักไปทางภาคสนามนำครับผม ตอนนี้ก็เป็นที่ชื่นชมนะครับผม มือพิณต้องเก่งทั้งภาคสนามหรือว่าทั้งเวทีให้มันได้นำนะครับผม คนต่อมาเป็นน้องบิ๊กครับผม น้องบิ๊กก็เรียนประมาณปีกว่าแล้วครับผม ทุกครั้งที่รับศิษย์หรือว่ารับขันครูนะครับ สิ่งที่คนเป็นครูบาอาจารย์คือต้องตรวจขันครูซะก่อน คือครูทองเบสเฮ็ดบ่หั้นนะครับ คือต้องให้มันครบ อย่าให้เกิน แล้วก็อย่าให้ขาดครับ ให้ครบพอดีพอดี เอาเกินก็บ่ได้ ขาดก็บ่ได้ครับผม ตัวนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องยึดถือ ที่พ่อทองใสบอกมาตลอดนะครับผม และพวกผมก็ได้ปฏิบัติมาตลอด
ว่า
คนต่อมาเป็นน้องซูกัสผมนะ เป็นรุ่นเดียวกันกับน้องบิ๊กครับนะ เรียนปีกว่าๆ แล้วครับผม หนึ่งคนจะใช้เวลาเรียนพิณอยู่ประมาณปีกว่าๆ ครับ ปีกว่าๆ ถึงเกือบ 2 ปีครับผม กว่าสิเก่งได้นะครับผม
จับตัว
คนต่อมาเป็นน้องนาโนของเรานะครับผม ศิษย์หญิงคนเดียวในค่ายนะครับผม ที่สามารถสอนได้สำเร็จนะครับผม คนนี้เป็นคนที่ผมแบบมีความกดดันสูงในการสอนนะครับ เพราะว่าส่วนมากสอนยาก คือสอนผู้หญิงนี่สอนยากมากครับ ต้องเอาความใส่ใจมากกว่าผู้ชายนะครับผม
จะมาขอใช้นามสกุล
และน้องก็เป็นผู้หญิงนำ การวางตัววางตนก็ต้องระมัดระวังลำบากนะครับผม สิไปจับมือจับแขนหยังเขามากหลายมันก็บ่เกินความเหมาะสมนะครับผม การสอนจึงเป็นไปได้ยาก บ่คือผู้ชายเฮาจับมือถือแขนกันได้สบาย คนต่อมาเป็นน้องอิคคิวนะครับผม อิคคิวนี่เรียนประมาณเกือบปีครับ แต่บ่ถึงปี แต่น้องมีความตั้งใจมากนะครับผม เดินทางมาจากอำเภอเขื่องใน นั่งรถตู้ประจำทางมาแล้วก็มาลง บขส. ลง บขส. ก็ต่อแท็กซี่เข้ามานะ ค่ารถมาเรียนแต่ละมื้อประมาณ 500 กว่าบาทนะครับผม ถือว่ามีใจรักเกิน 100% นะครับผม ถ้าไม่รักจริงๆ คงทำไม่ได้นะครับผม และน้องก็บ่ค่อยขาดเลย มาเรียนแทบทุกวิชาเลยครับ คนต่อมาเป็นน้องพีพีนะครับผม น้องพีพีนี่เพิ่นก็มีฝีมือมาแล้ว เรียนกับครูเบียร์มาแล้ว แล้วก็มามอบตัวเป็นลูกศิษย์ผมอีกรอบหนึ่งนะครับผม เพื่อสิสอบเอานามสกุล การสอบเอานามสกุลนี่ก็คือต้องมามอบตัวเป็นลูกศิษย์ผม ให้ผมสอนนำนะครับผม ถึงสิเป็นมาแล้วก็ต้องมาเรียนเพิ่มเติมอีกนะครับผม ก็ค่อยสิเข้ารับนามสกุลได้
เจ้าเป็นศิษย์มีครูไกรวิทย์
และน้องก็เป็น
ต่อไปนี้เจ้าเป็นลูกศิษย์พ่อใหญ่ทองใส
แรกเลยนะผมนึกว่าคนที่เก่งแล้ว ครบทุกรายแล้วสามารถมาสอบเอานามสกุลได้ ที่จริงนะบ่แม่นเลย ที่ฟังที่ทองเบศบอกนะครับ ทองเบศว่า ถึงสิเก่งมาแล้ว เจ้าก็ต้องมาเรียนนำพ่อทองใส หมายถึงว่าผมได้ทำหน้าที่สอนแทนพ่อทองใสจั่งซี้ ก็คือต้องมาเรียนนำผมก่อนจั่งซี้นะครับ ก็จั่งสิเขามาขอนามสกุลได้ ทองเบศว่าจั่งซี้ ทีแรกผมก็เข้าใจผิดอยู่ครับ พอได้ฟังทองเบศเว้ามานะคักๆ ก็จั่งได้เข้าใจในจุดที่เพิ่นเจตนาของเพิ่นได้กล่าวไว้นะครับ ก็คือ มามอบตัวเป็นลูกศิษย์อาจารย์อาคม หรือว่ามามอบตัวเป็นลูกศิษย์ผมนะครับ ผู้ทำหน้าที่แทนพ่อนะครับ อันนี้เป็นลูกศิษย์ครูอาคมนะครับผม น้องบิ๊กซีนะครับผม ครบทุกคนแล้ว ตอนนี้ก็ครูทองเบศจะได้ทำการครอบให้รอบเป็นสุดรอบสุดท้ายนะครับ อัฐิอยู่ในมือเป็นขันห้า แล้วก็มีอัฐิคุณพ่อทองใสนะครับ อยู่ในนั้นมีพวงมาลัยนะครับ เป็นการสำเร็จเสร็จสิ้นพิธีนะครับผม ขอแสดงความดีใจกับลูกศิษย์ทุกคนนะครับผม ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจจนประสบความสำเร็จในก้าวแรกได้นะครับผม ถือว่าเป็นสิ่งที่ครูภูมิใจมากนะครับผม ก็ขอฝากเสียงพิณของพ่อทองใสไว้กับลูกศิษย์ทุกผู้ทุกคนเด้อ ซอยกันอนุรักษ์ต่อไปครับผม สวัสดีครับ